สวัสดีครับ ชาวโลบูดทุกท่าน ตอนนี้ก็กลับมากับรายการ Ice NEON และอยู่กับผมไอซ์ มาวันนี้เรามาเล่น Creature of Sonaria กัน เย้ มาก็ ช่วงนี้ผม เอ๊จะว่าไงดีนะ เออไม่ค่อยมีเวลานะ คลิปนี้อาจจะอาจผมจะอ่านไว้แล้วก็ทิ้งยาวไปหน่อยนะ ก็ช่วงนี้ เดี๋ยวมันมีงานเข้ามาอะไรพวกนี้ แล้วก็ทำอย่างอื่นด้วย มาแต่ไหนก็ไหนๆแล้ว เอ้ยช่องผมครบห้าร้อย subscribe แล้วตบมือ เย่ มา และคลิปนี้ ผมจะไม่เล่น creature อะไร ผมจะมาสุ่มดวงเลยดีกว่าแบบ ตัวอะไรที่เราจะได้เล่น แล้วเราจะเล่นตัวนั้นเลยอ่า ตู้ที่ผมจะมาสุ่มดวง ใช่ว่าสุ่มได้ไหมมันก็มีแค่สองตัว มันเป็นตู้ Death Gacha นะ เออ มันต้องใช้ตั๋ว มันต้องใช้โทเค็นแห่งความตายเล่น อ๋อ ในตู้กาชาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตาม มันจะมีวันเวลาในการ reset ของมันอยู่นะ ส่วนวันนี้ ตอนนี้มันมีสองตัว เรียกว่าสุ่มได้ไหม อัตรามันก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มีสองตัว มันมีตัวแรกคือ เลฟฟิลิน แล้วก็วูดลาโล จริงๆผมอยากได้เจ้าตัวแบบเลฟฟิลินมากกว่า ดูจากสภาพชื่อแล้ว แต่ผมแม่งเป็นคนดวงแบบว่า ดวงหมาหง่อยมากเลยอะอยากได้ตัวนั้นไม่จะไปออกอีกตัวหนึ่ง ต่อให้มันมีแบบการผมเคยเก็บกาชานี่ไม่ต้องพูดเลย ล้างตู้อะล้างตู้เย็นเลยอะ ผมต้องพูดว่าผมต้องอยากได้วูดลาโลใช่ไหมแล้วผมจะได้เลฟิลิน ถ้าผมพูดว่าผมได้เลฟิลินผมจะได้วูดลาโล เพราะฉะนั้นผมจะพูดว่าผมอยากได้ วูดลาโลแล้วผมจะได้เลฟิลิน
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ปะลองกดเลยดีกว่าไม่เสียเวลา ปั๊ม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  ผมต้องพูดว่าผมต้องอยากได้วูดลาโลใช่ไหมแล้วผมจะได้เลฟิลิน ถ้าผมพูดว่าผมได้เลฟิลินผมจะได้วูดลาโล เพราะฉะนั้นผมจะพูดว่าผมอยากได้วูดลาโลแล้วผมจะได้เลฟิลิน
ไอ้สัส
สมพรปากมาเรามาเล่นเจ้าตัววูดลาโลเลยว่ะมาดูค่าสถานะกันดีกว่าพลังชีวิต เจ็ดพันห้าร้อย หน่วย damage สี่ร้อย หน่วย stamina เก้าสิบห้า เวลาในการเติบโต ห้าสิบ นาที น้ำหนัก สี่พันห้าร้อย ปอนด์ ความเร็วในการเคลื่อนที่เดิน สี่สิบห้า วิ่ง หกสิบสอง มาแล้วมาดู passive ติดตัวกันเลยดีกว่าบล็อกพิษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โรคป้องกัน สองจุดห้า หน่วย อ่า แล้วก็การโจมตีของโลก อ๋อ หก หน่วยเลยเหรอ แสดงว่าไปตีเขาเนี่ยแบบ ถ้าเขาไม่ตายเขาก็คงแบบว่าหิวน้ำ หิวข้าว เลือดแบบ regen ช้าอะไรพวกนี้ โอ้โห เอาเรื่องเนี่ย ผู้สังเกตการที่กระตือรือร้น คืออะไรวะน้อง โอ้โทษสิว บล็อกบี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท้องเหล็ก อ่า ท้องเหล็กคืออะไรวะ อ๋อ ท้องเหล็กมันกินได้ทั้งเนื้อเน่าและเนื้อดิบ โอเค บล็อกโลกเหรอ อ๋อ แล้วก็นักปีนเขา มันสามารถปีนป่ายได้ บล็อกโลกนี่คืออะไร แบบการแบบพวกแบบ disease อะเหรอ ใช่ป่ะ กันสถานะ disease โอเค แล้วก็ skill การใช้งาน มีสูบพลังชีวิตลายลิตร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อู้น้อยจังอะ แล้วก็ลมหายใจเป็นพวกพ่นไฟอะไรพวกนี้ ก็สำหรับตุ๊กตาผมจะใส่เป็นกบพิเศษนะ แล้วก็ใส่ออโต้พุทไปด้วย เพื่อเพิ่มอัตราการกลายพันธุ์จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมมาแล้ว อือหือ ก็สำหรับเจ้าวูดลาโลนะ สภาพตอนนี้มัน ตัวมันล้นๆนะนะ <laughs> ก็เป็นสิ่งมีชีวิตพืชใช่ไหม โอ้ อุ๊ย คืออะไรอ่ะ มันกินได้ทั้งเนื้อแล้วก็สังเคราะห์แสงเหรอใช่ปะ อ๋อ ตัวที่มันเป็นพืชและสังเคราะห์แสงเนี่ยมันเป็น passive ของตัวพวก อ่า ที่เป็นแบบ creature แบบ monster พวกพืชนะ มันจะ มันไม่จำเป็นต้องกินน้ำ โอ้ เพราะมันสังเคราะห์แสงได้ โคตรเท่เลยครับ เอ่อ เอ่อ ปีน ไหนมันบอกปีนป่ายได้ไง ผมไม่เห็นรู้สึกว่ามันจะปีนได้ตรงไหนเลย ไอ้ตัวนั้นเขาลักษณะการกลายพันธุ์สองอันเลยวะ มา เรามาดูค่าสถานะตอนที่ยังเป็นวัยแบะๆกันอยู่ดีวะ ค่าสถานะของเจ้าวูดลาโลนะ พลังชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้ เปิดมาก็เยอะอยู่นะ damage ลดลงตอนนี้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ ห้าสิบเจ็ด หน่วย <coughs> ขออภัยฮะ stamina หนึ่งร้อยสามสิบเก้า regen ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองจุดเจ็ด น้ำหนัก หกร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ ความเร็วในการเคลื่อนที่เดิน หกสิบหก วิ่ง เก้าสิบเอ็ด ไม่มีตัวนี้มันจะวิ่งตามผมอย่างเดียวเลยวะ สวัสดีครับเอ้ยมันมีแถบเลือดใครอยู่เว้ย เจ้าตัวน้อย เจ้าตัวจ้อย เจ้าตัวน้อย กาล่าวอร์เดน โอเคไม่ยุ่ง หรือว่ายุ่งดีวะ มันลด damage เราลดน้ำหนักเราอะดิ เราจะตีมันได้ไหมมันโตเต็มวัยยังไงไอ้ยมันโตเต็มวัยแล้วดิ เราอย่ายุ่งกับมันดีวะ เรารู้กิติศักดิ์มัน พอเราเคยเล่นเป็นมันมาแล้ว
Hello.
อื้อหืออื้อหืออ้าว อ้าว อ้าว อ้าวเฮียนิ่งเลย โดนจิ้งจกเล่นซะแล้ว เงียบ ขอบคุณครับ มันเห็นแม้กระทั่งแบบเราใส่ มันใส่ตุ๊กตาอะไรด้วยเหรอ ใช่ป่ะนะอันนั้นดำๆอ่ะ ค้างคาวอ่ะ เออ ก็ดีเลย โคตรโกงเลยเว้ย กินเนื้อเจ้ากาล่าวอร์เดนดิ ขอบคุณมาก อิ่มแล้ว กินคำเดียวอิ่ม ดีอย่างหนึ่งเว้ย ไม่ต้องไป อยู่ในน้ำ แล้วไปเผชิญโชค รถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์
ผมต้องเผชิญโชคกับรถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้ย มันต้องหันหัวไงในการปีนวะอุ้ย ปีนยากปีนเย็นแท้ เออ ไหนๆก็ไหนๆละ มามาดูค่าเสียงคำรามเลยดีกว่า ของเจ้าวูดลาโล คำรามแบบ aggressive หืม นี่คำรามหรือเห่าวะ งวก เฟลลี่ ฮะ โอ้โห เสียงโคตรเบา เสียงคำราม เวก โอ้โหเหี้ยร้องอะไรนะ เวก เสียงไว้ <laughs> เสียงคำรามแม่งแต่ละอัน <laughs> ตลกว่ะ ไหนดูท่าแบบแอคโคหน่อยดิ แอคโคอีโม ท่าเทียบต่อสู้ ขบฟัน ขบฟัน ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ส่วนท่าหงอย หงอย ไอ เอาโทเค็นคืนได้ไหม ตืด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  ต้องใช้เวลาในการเดินทาง โอ้ย เหลืออีกแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะโตเต็มวัยแล้ว อายุครบร้อย เราจะได้กลายเป็น elder นะ อ๋อ อันนี้ก็คืออยู่ในแพ็คเราเหรอ ตีใครอยู่วะเฮ้ย ว้าว ออร่าเปล่งประกาย นี่ อันนี้เขาเรียกว่า glimmer วะ อันนี้ glimmer ทั้งตัวปะเนี่ย โอ้ย ตรงนี้เขาวอกันเหรอ วอแคน อุ้ย ถึงเวลาที่เราจะกลายเป็น elder แล้ว อืม กดไปเลย เป็น elder เลย เฮ้ย เดี๋ยว auto push ผมอะไรเนี่ย ไม่แสดงผมเหรอ โอ้โห ใส่ไปตั้งเยอะ เรียบร้อย เราต้องซ้ำ รอซ้ำคนเจ็บ เอาไหมบอส เอาไหม เอาไอ้ตัวนี้ไหม เอาไหม เอาบอสเดินไปกัดเขาแล้วบอสอย่านิ่งดิ อืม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  อือหือ มาแล้วศึกยักษ์ชนยักษ์ ใหญ่ชนใหญ่ เหล็กชนเหล็ก เอ้ย เพื่อนผมโดนว่ะ ผมต้องไปช่วยวะเนี่ย อุ้ยกัดแรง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  อุ้ยชิบหายแล้วยักษ์ชนยักษ์ใหญ่ชนใหญ่ผมตายไปแล้วไอ้ยักษ์ผมตายแล้วอุ้ยไอ้ยักษ์ตัวนั้นจะตายแล้วตายเรียบร้อยก็อดซิลล่าตายแล้วเราไป last shot มันวะไอ้นกนี้ไม่รอดหรอกเตรียมตัวได้เลย last shot อีอ้าวเพื่อนผมมันโดนนกตอมว่ะช่วยเองเพื่อนเดี๋ยวช่วยเองมาแล้วสายฮิวผมมาแล้วเอาเหี้ยแม่งกัดกูด้วยสัตว์
Bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your.
เฮ้ยกูจะช่วยมึงยังไงดีวะเฮ้ยนกมันกำลังเจ็บเว้ยนกมันกำลังเจ็บนกกำลังเจ็บน้องห้าร้อยห้าร้อยเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บไปเลยอ่าตอนนี้ผมก็กลายเป็นอายุสองร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วมามาดูค่าสถานะกันดีกว่าพลังชีวิต เจ็ดพันห้าร้อย หน่วย damage สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่ามันลบอยู่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยังจะลบอีกเนาะแล้วก็ stamina เจ็ดสิบเอ็ด regen สามจุดหนึ่ง น้ำหนัก ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ความเร็วในการเคลื่อนที่เดิน สี่สิบห้า วิ่ง หกสิบสองโหนี่วิ่งมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรกันเลยอ่ะไม่มีแต่ขิงนะดิในแชทอ่ะเซิร์ฟไทยอ่ะโอ้ยวะนี่คืออะไรวะเนี่ยนี่คือกาล่าวอร์เดนเดี๋ยวปิดคลิปนี้ขอเป็นเจ้ากาล่าวอร์เดนนี่ดีกว่าจักเอตัวเองอ้าวเฮียกูตกน้ำสัตว์ปีนสิปีนไอ้เฮียปีนหน่อยน้องขอร้องเฮียปีนยากจังวะไอ้เฮียโอ้ปีนปีนสิน้องขามันก็โอ้ยโอ้ความพยายามที่ไหน No more tear อยู่นั่นมึงปีนสิจะได้กินมาเนาะไอ้เฮียกาล่าเนี่ยโอ้ come on อ่า โอ้เขียปีหน้าที นาโคหมดแล้วแล้วกูไม่สนเลยเนาะ ตาย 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 เฮ้ย
เฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
อ้าแต่ผมตีผมผมตีมันไม่โดนนะอ้าวะ โอเคก็จบแล้วสำหรับคลิป Creature วันนี้เป็นไงชอบหรือเปล่านะก็เจ้าบูดาโลเป็นหนึ่งใน ตู้กาชาของเดท Death Token ของเขาอ่าเป็นไงชอบหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน บาย อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่มแต่เห็นแล้วมันชื่นใจ